สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์อีกครั้งหนึ่งเนาะจ้ะแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางดีๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้เนาะจ้ะแอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของหนุ่มตาคลีเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางลับเฉพาะสายทหารต่อด้วยแนวทางคุณหญิงงามใจเนาะจ้ะตกท้ายด้วยแนวทางซองลับอาจารย์เต้ยเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้ะแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเราก็ไปรับชมแนวทางกันพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของหนุ่มตาคลีกันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2567 ซึ่งเพิ่นก็ฟันธงชุด3โตให้ไปที่ 489 498 849 894 948 และ 984จ้ะงวดนี้เพิ่นให้วิ่งบนไปที่หลักเก้าเด้อพี่น้องเด้อบนวิ่งเก้าจ้ะชุดเบิ่นก็คือ 994 995 997 และ 998 ชุดรองคือ 159 389 และ 479เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของหนุ่มตาคลีเนาะจ้ะแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะแนวทางชุดต่อไปพี่น้องนั่นก็คือแนวทางของลับเฉพาะสายทหารเนาะจ้ะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2567 แนวทาง lottery เนาะจ้ะเลขเม็ดเดียวให้ไปที่ 370พี่น้องเด้อชุดเด่นบนก็ไปที่ 370 371 375 ชุด 2 ตัวบนก็คือ 70 71 73 และ 75จ้ะต่อโดยแนวทางเด่นล่างให้ไปที่ 30 35 36 และ 39จ้ะ ต่อด้วยชุดพิเศษเน้นเม็ดเดียวไปที่ 370จ้ะ เม็ดเดียวเน้นให้ไปที่ 370 2 ตัวก็คือ 70 73 30 และ 36เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของลับเฉพาะสายทหารเด้อพี่น้องเด้อแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งทางเนาะจ้ะแนวทางชุดต่อไปก็คือแนวทางของคุณหญิงงามใจเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2567ซึ่งเพิ่นเกิด ให้เบิ่นไปที่ลักเก่าเด้อพี่น้องเด้อเด่นเก่าเนาะจ้ะเบิ่นเก้าเก้าชุด2โตก็ให้ไปที่98 92 28 97 87และ27จ้ะชุด3โตให้ไปที่298 798 972และ872เม็ดเดียวเน้นให้ไปที่92พี่น้องเด้อเม็ดเดียวแดงๆ9229จ้ะ3ตัวเม็ดเดียวให้ไปที่792เด้อพี่น้องเด้อแนวทางของคุณหญิงงามใจแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้า ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางชุดสุดท้ายเนาะจ้ะนั่นก็คือแนวทางของอาจารย์เต้ยเนาะจ้ะเลขซองลับรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16ธันวาคม2567ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ฟันให้ไปที่หลัก3นะจ๊ะงวดนี้ฟัน3ซึ่งก็ได้แก่35 39และ30มัดเดียวให้ไปที่54 3ตัวเม็ดเดียว641เด้อพี่น้องเด้อซองลับอาจารย์เต้ยนอกจากรัฐบาลไทย16ธันวาคม2567แค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันนะจ๊ะบ่ว่าจะเป็นแนวทางของหนุ่มตาคลีแนวทางของลับเฉพาะสถานแนวทางของคุณหญิงงามใจนอกจากซองลับแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติและจะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคจ้ะพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นและจากทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังจะถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนส่งดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนแล้วจ้าแล้วจังกลับมาพอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า